สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้วันดีฤกษ์ดีอีกหนึ่งวันของลูกค้านะคะ วันที่ 5 กันยานะคะวันจันทร์นะคะ วันเสน่ห์อีกหนึ่งวันนะคะ 2565 ค่ะลูกค้าเดินทางมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานแล้วค่ะ ก็เป็นคันนี้นะคะ Isuzu Robocop ค่ะ หัวแคปค่ะลูกค้า เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 4HK ค่ะ 210 คัสซีนอกนะคะเล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะเตรียมพร้อมเดินทางนะคะ ขับกลับไปไว้ใช้งานที่อำเภอชุมพวงนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบๆคันของคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ สีตัวรถค่ะเป็นสีเขียวสดเลยนะคะ ตัวนี้ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ ชุดแต่งตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้าเป็นหัวโรโบคอปหัวแคปค่ะสเปคกระบะของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ เสา 80 ระแนง 2 ไม้นะคะ ส่วนตัวฝาข้างก็ความสูงอยู่ที่ 50 เซนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลของคันนี้กันบ้างนะคะ ก็เช็คล้างเรียบร้อยนะคะ รอส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ขับกลับไปไว้ใช้งานที่บ้านของลูกค้านะคะ เบาะคันนี้ค่ะเป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองนะคะ รับขวัญรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมขับนะคะเลิกสวยๆออกจากอู่ไปไว้ใช้งานกันค่ะ ข้างบนก็ประกอบเข้าให้ใหม่ซักล้างเรียบร้อยค่ะนวมพวงมาลัยก็ใส่ให้นะคะ เป็นสีชมพูหนังแก้วค่ะคันนี้นะคะ ยางนะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้ง 6 เส้นเรียบร้อยค่ะ เป็นยาง 825 ขอบ 16 กระทะมีคิ้วนะคะคานหน้าเพลาท้ายของคันนี้นะคะ ก็เป็น 6 น็อตนะคะ ลูกค้ามาค่ะเดี๋ยวจะพาดูข้างๆเต็มคันกันนะคะ ความสวยของคันนี้นะคะ กระบะตัวนี้อยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ลายเสาหน้าเสาท้ายแล้วก็ลายแถบกลางของคันนี้นะคะ เป็นลายเพชรนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่างก็ เลื่อนช่วงล้อตีรีเบ็ดอยู่เนาะไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งแต่ด่วนเพิ่มเติมนะคะ เป็น2ฝากอยู่ที่ถังลมค่ะ ท่อก็เป็นเอสเลดนะคะ ปลาย4นิ้วค่ะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ อันนี้ที่รีวิวอยู่นะคะ ลูกค้า เป็นคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้ ก็แบตใหม่ทั้ง2ลูกนะคะทำที่ล็อกเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแบตใหม่นะคะ คัสซีนอกคันนี้สวยเลย เก็บงานละเอียดยันคัสซีค่ะลูกค้าเงาทั้งคันค่ะตัวนี้เนาะ มาค่ะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันค่ะ ข้างหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลย สีสวยมากเลยค่ะ เงาเงาวิ่งวับแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูอีกข้างนึงค่ะ สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 4HK นะคะ ตอนนี้หัวโรโบคอปแคป 4HK ทางอู่นะคะ ยังมีว่างอยู่ประมาณ 4-5 คันนะคะ ที่รอขึ้นกระบะนะคะ ถ้าใครสนใจเหมือนคันนี้ที่ทางอู่กำลังอัปเดตก็แวะเข้ามาดูจับจองรอรับไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ คันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ได้เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่ค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์ดีนะคะ มารับรถจากทางเรานะคะ ไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการต่างๆของลูกค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดระวังสิ่งไหนก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกๆอย่างนะคะ วันนี้เอารุ่นนี้มาให้ได้ชมกันนะคะ ฝากลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถดำไปใช้งานอยู่นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคานะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สั่งได้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการออกมาสวยตามแบบที่ลูกค้าอยากได้ทุกๆคันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ